How to say I'm sorry in English and in Chinese? 对不起，对不起， I'm sorry. เราจะขอโทษในกรณีอะไรได้บ้าง อย่างเช่น I'm sorry I'm late. ขอโทษนะที่มาสาย对不起我迟到了。对不起我迟到了。หรืออาจจะ you can come up with a lot of excuses if you are a student and you are late for school. How can you say to your teacher? 假如说你是学生，你应该怎么跟老师说？如果你迟到，你可以跟他们说，because the traffic is bad. 对不起，我迟到了，因为刚才路上很堵车，堵车堵得很厉害。I'm so sorry. ทำไมถึงมาสายล่ะ ก็เพราะว่าแม่แต่งหน้า แม่แต่งหน้าเยอะ Because my mom spent a long time for her makeup. 妈妈化妆太久了。老师，你给我太多作业了，我花了2个小时才做完，所以今天起晚了。So I woke up late today because you gave me too much homework. So this is why I'm late. แต่นี้มันเป็นข้ออ้างแบบข้ออ้างจริงๆ แบบเวลาเราแก้ตัวจริงๆ ใช่ไหม แต่ถ้าเราสายเพราะเราเองอย่างเงี้ย เราก็อาจจะบอกว่า It's my fault. I know it's my fault. I'm so sorry. 这是我的错，我知道。真的对不起。เราอาจจะพูดคำว่า真抱歉很抱歉ก็แปลว่าแบบขอโทษจริงๆ คราวนี้ถ้าสมมุตินะ ว่าเรางอนกับเพื่อน แล้วเมื่อวานเราก็แบบลืมโทรไปง้อ เราจะพูดยังไงดี对不起，我昨天没有打给你。I'm sorry for not calling. Or I'm sorry that I didn't call you last night. 对不起，我昨天没有打给你。เราเข็นรถเข็นอยู่ในห้าง แล้วเราเข็นไปชนคนข้างหน้า เราจะพูดว่ายังไง You can say I'm sorry I didn't mean to do it. ขอโทษนะ ไม่ได้ตั้งใจ不好意思不好意思คำนี้เนี่ยพลอยเห็นคนจีนหลายคนใช้บ่อยมากเลยเวลาแบบพลอยไปจีนใช่ไหมก็จะมีคนที่แบบว่าเหมือนคนจีนอ่ะจะชอบแบบไม่ตั้งใจแต่ว่าเดินชนแบบไม่ตั้งใจเพราะว่าที่นู่นทุกอย่างมันเร่งรีบไปหมดเลย ถ้าเราไม่ได้ตั้งใจไปชนเขาให้เราพูดว่า不好意思不好意思我不是故意的หรือว่าแค่不好意思ก็โอเคแล้วหรือว่าเดินไปเลยก็ได้ <laughs> ไม่ใช่นะคะอันนี้ไม่ใช่นิสัยที่ดี ไม่ใช่แล้ว <laughs> เราเป็นคนไทยเราก็ต้องรู้จักที่จะขอโทษเนาะ You wanna go over there but somebody is blocking you, so you can say excuse me or 不好意思คราวนี้เรามาสมมุติบ้างดีกว่าว่าเราอยู่เมืองนอก แล้วเราไปสั่งอาหารทาน but the waiter gave you the wrong food เขาเอาอาหารมาให้ผิดอย่าง For example, you order for chicken, but they brought you beef. 点的是鸡肉，可是服务员给的不是鸡肉，可能是猪肉或者牛肉。เราจะทำยังไง What should we do? เราก็ต้องประท้วง เราก็ต้องบอกว่า I'm sorry, this isn't what I ordered. I'm sorry, but this isn't what I ordered. หรือว่าเราพูดเป็นภาษาจีนได้ว่า对不起，这不是我点的。คราวนี้ในกรณีที่เราเป็นคนซุ่มซ่ามล่ะ Oh, thank you so much for the flower. I love it a lot. 谢谢你送我的花。ขอบคุณนะ Oh no, what should I do? I'm so sorry for breaking it. 真抱歉，我不是故意打破它。真抱歉，I didn't mean to break it. 我不是故意打破你的花瓶。เรามาเรียนรู้การขอโทษกับสิ่งที่ทำไปแล้วบ้างดีกว่า You made a mistake, but you didn't plan for it to happen. You didn't know that it will happen. You didn't want anything bad to happen, but it did. What should we do? What should we say this time? เราจะพูดยังไงดี <sighs> I'm sorry, I shouldn't have said that. ฉันขอโทษนะ ฉันไม่น่าไปพูดอย่างนั้นกับเธอเลยอะ ขอโทษนะ but I didn't mean to do it. 对不起，我不应该这么做。ฉันไม่ควรจะทำแบบนั้นเลย หรือว่าฉันไม่ควรจะพูดอย่างนั้น对不起，我不应该这么说。คราวนี้เรามาเรียนการง้อบ้างดีกว่า可以原谅我吗？可以原谅我吗？原谅แปลว่า forgive forgive แปลว่า ยกโทษให้ฉันหน่อยได้ไหม Can you forgive me? Can you forgive me? I know it's my fault. ฉันรู้แล้วว่าเป็นความผิดของฉัน ถ้าเราผิดไปแล้ว เราจะทำยังไงให้มันดีขึ้น ก็ต้องถามว่า ฉันสามารถทำอะไรให้คุณได้บ้าง How can I make it up to you? How can I make it up to you? ฉันจะทำยังไงได้บ้างที่จะทำให้เธอคืนดีกับฉัน我该怎么办你才能跟我和好？我该怎么办你才能跟我和好？รู้สึกผิดแล้วจริงๆ ดีนะ คนที่ไม่คิดอะไรหรือว่าเขาอาจจะโกรธแต่ว่าเขาหายแล้ว เขาก็จะบอกว่า That's okay, that's alright. 没事儿没事儿没问题 Don't worry. Don't worry about it. Forget it. 没问题พวกนี้ก็คือพูดได้หมดเลยในการที่จะบอกว่าไม่เป็นไรในภาษาอังกฤษ หรือเขาอาจจะบอกว่า I forgive you 我原谅你ฉันให้อภัยคุณนะ แต่ทีหลังอย่าให้มันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอีก เข้าใจไหม Don't do it again next time. 以后不要这么做了。如果你还这样下去，我以后不会跟你聊了。If you still continue being like this, I'm not going to talk to you anymore. ฉันก็จะไม่คุยกับเธอแล้ว วันนี้ก็จบแล้วนะคะสำหรับเรื่องการขอโทษในภาษาอังกฤษ ถ้าไม่ให้อภัยก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วปะ <laughs> ขอบคุณนะคะที่รับชม ช่องพลอยPhakul